เวลาที่ใครสักคนหนึ่งตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับองค์กรหนึ่งใดเนี่ย ผมว่ามีเหตุผลหลายอย่างที่เป็นเบื้องหลังที่ทำให้เขาตัดสินใจนะฮะ เช่นชื่อเสียงขององค์กรก็ดี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขาได้รับการว่าจ้างก็ดี รายได้ที่เขาได้รับเป็นที่พึงพอใจในขณะเวลาที่เขาตัดสินใจมาร่วมงานกับเรา โอกาสความก้าวหน้าในอาชีพการงานที่องค์กรได้ฉายภาพให้เห็น หรือแม้แต่ที่องค์กรประชาสัมพันธ์หรือองค์กรบอกผ่านทั้งสื่อต่างๆออกไปนะครับ การที่ลักษณะงานมันเติมเต็มความต้องการของเขา การที่ลักษณะงานมันสร้างคุณค่าหรือส่งมอบประโยชน์ให้กับสังคม สิทธิประโยชน์สวัสดิการที่ดี อย่างน้อยที่สุดก็ไม่ด้อยไปกว่า ไม่น้อยไปกว่าที่เขา เคยได้รับจากองค์กรที่เขาเคยร่วมงานมานะครับ รวมทั้งที่ตั้งสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีนะครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้คนตัดสินใจมาทำงานกับองค์กร แต่แปลกนะ ที่เวลาที่คนตัดสินใจลาออกจากองค์กรไปร่วมงานกับองค์กรอื่นเนี่ย ส่วนที่มันเป็นความเติบโตในอาชีพการงานที่มันมองไม่ค่อยเห็น รายได้ที่มันไม่ขยับไม่โตมากนัก มันเป็นเรื่อง รอง มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญมากไปยิ่งกว่า ความสามารถในการบริหารจัดการของคนที่เป็นหัวหน้า แปลกนะครับ คนเข้ามาทำงานกับองค์กร แต่ออกไปจากองค์กรเพราะหัวหน้า แม้หัวหน้าจะไม่ใช่ปัจจัย ทั้งหมด แต่หัวหน้าก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนตัดสินใจออกไปจากองค์กร นโยบายองค์กรที่มันไม่โอเค มันไม่ตอบโจทย์นะครับ มันไม่ทำอะไรที่ส่งมอบคุณค่าให้กับสังคมเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ความเป็นธรรมที่ เกิดขึ้นจากการที่ค่าแรงค่าจ้างมันไม่สมน้ำสมเนื้อนะครับ การขาดอำนาจในการทำงาน การเมืองความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กรก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องส่วนส่วนรองลงมา แต่ส่วนที่สำคัญ ที่มันเป็นความจริงของปัญหาในองค์กรก็คือคนมันออกไปเพราะ หัวหน้างาน แต่เวลาที่เขาออกไปจากองค์กรเนี่ย เขาก็ไม่ได้บอกกับเราโดยตรงหรอกว่าเขาออกไปเพราะเหตุใด บ้างก็บอกว่าไปเรียนต่อ บ้างก็บอกว่าออกไปหาโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานมากกว่านี้ บ้างก็บอกว่า ต้องการกลับไปอยู่ดูแลครอบครัว บ้างก็บอกว่าต้องการที่จะไปทำงานนะครับในสายงานอื่น นะครับ สุดแท้แต่เหตุผลจะบอกมาอย่างไง ตอนที่บอกกับองค์กรก็บอก ในขณะที่ลาออกที่เรานิยมเรียกมันว่า exit interview นะครับ แต่มันก็เชื่อไม่ค่อยได้หรอกครับ เพราะไม่ค่อยมีพนักงานคนไหนที่คิดจะลาออกจากองค์กรแล้วอยากจะสุมไฟเผาตัวเองนะครับ หรืออยากจะมีปัญหากับองค์กร แต่ถ้าเรารู้จริงๆ เราได้ทำการสำรวจ เราได้ทำการเซอร์เวย์จริงๆ ว่าสาเหตุที่ทำให้เขาออกไปจากองค์กร ที่แท้จริงคืออะไรหลังจากที่เขาลาออกไปแล้วเนี่ย มันมักจะได้ข้อมูลจริงๆออกมา มันมักจะได้ข้อมูลว่า เขาทนอยู่กับหัวหน้าไม่ได้บ้างละ หรือบรรยากาศในการทำงานมันไม่โอเคบ้างละ ซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันใน อี พี ถัดไปนะครับ ใน อี พี นี้ขอสรุปในเบื้องต้นก่อนว่ามันไม่จริงทั้งหมดหรอกที่คนออกไปเพราะองค์กรนะครับ มันคงมีส่วนหนึ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คนตัดสินใจลาออกจากองค์กร แต่สิ่งที่พบแน่ๆก็คือ people leave their boss นะครับ หรือคนตัดสินใจลาออกไปเพราะคนอยู่ไม่ไหวกับหัวหน้างานมากกว่าที่อยู่กับองค์กรนะครับ จึงเป็นที่มาที่สำคัญว่าหัวหน้างานเองเนี่ยคงต้องรู้จักที่จะบริหารจัดการตนเอง เพื่อให้ลูกน้องอยู่ได้โดยมีความสุขและสามารถสร้างผลงานที่ดี ให้กับองค์กรได้นั่นเองครับ